สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้แม่กิ่งมี ภาพทางหน้าบ้านให้ดูค่ะ ต้นไม้ของแม่กิ่งเนาะที่แม่กิ่งปลูกไว้ทางหน้าบ้านก็มีมาให้ดู แล้วก็ จะมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตาอาหารมาให้เด็กๆค่ะ ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณตาคุณยายหมอท่านสั่งอาหารเม็ดของแม็กซิม่ามาให้เด็กๆ1กระสอบเลยค่ะ สั่งมาให้เด็กๆ1กระสอบเลยสำหรับแม็กซิม่าแม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณตาคุณยายหมอท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญขาดไม่ได้ ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ โซนหน้าบ้านอีกฟากหนึ่ง ที่เป็นห้องทำงานของแม่กิ่งเนาะโซนทางนี้ พื้นที่จำกัดค่ะ ชอบปลูกต้นไม้แต่ว่ามันมีพื้นที่จำกัด แล้วก็วันนี้มี FC บอกว่าคิดถึงเด็กๆหลังบ้านจังเลย อยากเห็นเด็กหลังบ้าน วันนี้แม่กิ่งก็เลยนำเด็กหลังบ้านมาให้ดูค่ะ มองสวัสดีครับก่อนลูก อันนี้เสือส้มของเราค่ะ เสือส้มทั้งสอง ชายใหญ่ชายรอง พี่ทองทิวกับพี่ทองเอก ทองเอกสีฟ้านะคะ ปลอกคอ พี่ทองทิวปลอกคอสีแดง อันนี้แมวส้มรุ่นแรกของเราเนาะ รุ่นแรกๆหลังจาก รุ่นที่สองสิ รุ่นที่สองต่อจากถุงทองค่ะ ทองสุกน้อยของเรา ทองสุกอ้อนแม่ค่ะ มองน้องสบายดีนะคะ หน้าตายังสดใสอยู่ค่ะ อันนี้ผมเคนตะครับ เคนตะนะคะ เคนตะน้องก็สบายดีค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องวิ่งหนีแม่แล้ว แม่เดินผ่านมาใกล้ๆก็ ไม่หนีแล้วค่ะ เพียงแค่ว่าไม่ให้จับแค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้ทั้งเคนตะแล้วก็แม่ลูเซียก็ไว้ใจแม่กิ่งเยอะมากๆค่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ให้แม่กิ่งจับ ตัวตึงพี่ทองทิวนอนเอกเขนกแล้วค่ะ นอนเอกเขนกแล้ว อันนี้ใคร อันนี้ทองกวาวค่ะ ทองกวาวของเรานะคะ พี่ทองทิวนอนเหยียดยาวเต็มเลยลูก ฮะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นใครเป็นพี่ทองทรัพย์ค่ะ แมวดำใหญ่ของเราก็คือพี่ทองทรัพย์ อันนี้แม่กำไลทองนะคะ แม่กำไลทอง วันนี้นางอยากออกมานอนเล่นอยู่ตรงโซนสวนหย่อมค่ะสำหรับแม่กำไลทอง ทองเอกอย่าแกล้งน้องนะลูก จะแกล้งทองอุไรค่ะ ทองอุไรนางก็ชอบมาอยู่โซนข้างหลัง ติดโซนข้างหลังค่ะ ทองอุไร ทองกวาวก็ออกมาแล้วค่ะ ทองกวาว ทองกวาวของเราก็ชอบอยู่โซนสวนหย่อมเหมือนกัน คนสวยของเราเนี่ย โอ้ย วิเชียรมาศของเราค่ะ วิเชียรมาศตัวเดียวในบ้าน แม่กำไลทอง อันนี้แม่ลูเซีย แม่ลูเซียกับหลุยค่ะ อย่าแกล้งกันนะลูก ตัวตึงทั้งหลายอยู่โซนนี้กันค่ะ ตัวตึงของบ้านมารวมตัวกัน แม่ลูเซียก็ตัวตึงค่ะ ลูเซียกับหลุย แม่ลูกเขานอนคู่กัน อ้วนมากๆค่ะ แม่ลูเซีย หลุยก็อ้วน ลาเต้ก็อ้วน กำไลทองนอนมองอ่ะลูก ฮะ นอนมองว่าเขาจะมีเรื่องกันหรือเปล่าใช่ไหม นอนมองเขานะคะ พี่ทองทรัพย์จะตัวใหญ่มากค่ะ โอ่งนี้ก็เป็นอะไรที่เด็กๆชอบมากค่ะสำหรับโอ่ง เด็กๆก็จะเปลี่ยนกันมานอนเกือกกิ้งอยู่บนโอ่งเนี่ยค่ะ โอ่งแม่กิ่งจะคว่ำโอ่งให้นะคะ ให้เขานอนหลังโอ่งกัน จะขึ้นไปเล่นข้างบนเหรอลูก ฮะ แม่ก็ซักผ้า ที่นอนของลูกไว้ก็ยังไม่ได้เก็บค่ะ ทั้งที่นอนแล้วก็หมอน กำไลทองน้องจะตาสีฟ้านะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับเด็กหลังบ้านของเรา ขอบคุณค่ะ